สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์น้องใหม่นะคะ พบกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ กับภูมิเจริญวังสามหมอสาขาวาริชภูมินะคะ วันนี้จะพามาดูรถค่ะ มาแนะนำรถ พามาดูรถภายนอกภายในนะคะ คันนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชค่ะนิสสันมาร์ชมาสด้านะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูด้านในกันเลยก่อนนะคะ ดูด้านในก็สวยค่ะ ด้านในก็สวยนะคะ ส่วนมากรถเราจะเน้นสภาพเดิมๆนะคะ รถสภาพเดิมค่ะ ใช้งานน้อยนะคะ ก็ดูรวมๆแล้วก็สวยค่ะ รถสภาพดีราคาถูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นนิสสันมาร์ชนะคะ ราคาอยู่ที่ ราคา 260,000 ปี 2019 นะคะ อันนี้จะเป็น 5 ประตูค่ะ ด้านหลังเปิดได้นะคะ 5 ประตู อะไหล่ครบนะคะ สวยค่ะ สีชมพูหวานแหววนะคะ ก็ถือว่าสวยค่ะ สภาพเกรด A ทุกคันนะคะ รถร้านเรา ส่วนมากจะเน้นสภาพเดิมๆค่ะ รถเข้ามาใหม่อย่างนี้เราก็มาให้ลูกค้าดูอย่างนี้กันเลยนะคะ รถปี 2019 ค่ะ ก็ใช้งานไม่เยอะนะคะ ประมาณ 2 ปี 3 ปีค่ะ รถตัวต่อไปก็จะเป็น Mazda 2 นะคะ ก็ สีเทา สีเทาก็สวยนะคะ Mazda 2 ค่ะ คันนี้ก็สวยค่ะ จะเป็น รถครอบครัวก็ได้นะคะ ไปเที่ยวค่ะ ด้านในก็สวยค่ะ มีจอด้วยนะคะ มีจอ ส่วนมากรถร้านเราจะเป็นวิ่งน้อยค่ะ วิ่งน้อยราคาถูกผ่อนสบายนะคะ อันนี้ก็5ประตูเหมือนกันค่ะ Mazda 2 ก็สวยนะคะ รถร้านเรา ก็ฝากด้วยนะคะ ร้านเราอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนครนะคะ ภูมิเจริญวังสามหมอ สาขาวาริชภูมิค่ะ ก็มีอะไรสอบถามได้นะคะ มาดูรถร้านเราได้ค่ะ รถร้านเราสภาพเกรด A ทุกคันนะคะ รถร้านเราสวยทุกคันค่ะ ส่วนมากก็มีแต่สภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไร เอามาให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ คือร้านเราไม่มีเฉียวไม่มีชนนะคะ รถร้านเรา คันนี้มาด้า2ก็จะอยู่ประมาณ 420,000 ค่ะ ปี 2016 นะคะ ก็ถือว่าการใช้งานอายุใช้งานไม่เยอะมากนะคะ ก็สวยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ หรือว่าติดต่อมาทางเพจเราก็มีค่ะ ขั้นต่อไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็น Toyota Revo นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น รถตอนเดียวนะคะ คันนี้ค่ะ อันนี้รถตอนเดียวนะคะ ใช้งานน้อยเหมือนกันค่ะ ปี 2016 นะคะ ก็ ถือว่าการใช้งานยังไม่อายุการใช้งานยังไม่เยอะมากค่ะ อันนี้รถตอนเดียวของเราก็มีคอกให้ด้วยนะคะ ถ้าจะใส่เราสามารถใส่ให้ได้ค่ะ ก็ดูรวมๆแล้วก็สวยค่ะ สภาพเกรด A นะคะ ข้างในจะมี หุ้มเบาะค่ะ หุ้มเบาะอย่างสวยนะคะ ส่วนมากรถร้านเราเอาเข้าก็จะมีประมาณมีแต่เกรด A ค่ะ เกรด A ทุกคันนะคะ เอาช่างมาดูได้ค่ะ รถร้านเราก็คือสภาพเดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไรมากค่ะ ก็ส่วนมากจะเป็นของโรงงานนะคะ มาจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นแคปนะคะ ไม่ใช่ตอนเดียว อันนี้ก็จะเป็น Toyota Revo Cab นะคะ ก็สีเทาค่ะ ปี 2015 นะคะ ก็สวยค่ะรวมๆแล้วก็สวยนะคะ ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะคะ รถร้านเราก็ดูได้เลยค่ะไม่ค่อยจะมีรอยนะคะ ก็คือเอาเข้ามาก็คือสภาพนี้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าจะเอาเราสามารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างของเหลวให้นะคะ ของเหลวต่างๆ เราถ่ายออกหมดได้นะคะ ก็รถร้านเราก็มีแต่คันสวยๆค่ะ ถ้าสนใจก็ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ เรามีบริการฟรีนะคะ ถึงบ้านค่ะ ถึงหน้าบ้านนะคะ เรามีบริการฟรี เอารถไปให้ดูถึงหน้าบ้านนะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆฟรีหมดค่ะ คันต่อมาก็จะเป็น Toyota Vigo นะคะ Toyota Vigo Cab เหมือนกันค่ะ ก็สภาพรถอย่างเดิมๆนะคะ สวยค่ะ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 460,000 ค่ะ ปี 2014 นะคะ ก็สภาพรถก็ถือว่าดีค่ะ สวยทุกคันนะคะ ดูได้นะคะ สนใจคันไหนสอบถามเข้ามานะคะ มาดูหรือว่าจะมาดูที่หน้าร้านก็ได้นะคะ หน้าร้านของเรานะคะ ยินดีให้บริการค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนปรวันนะคะ ตรงข้ามโรงเรียนปรวันนะคะ สาขาวาริชภูมิค่ะ ภูมิเจริญวังสามหมอนะคะ คันนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ ตัวนี้สีดำดุเดือดค่ะ ส่วนมาก Ford ก็จะเป็นตัวเด่นนะคะ มีตัวเด่นค่ะ ภายในก็สวยนะคะ Ford คือสภาพเดิมๆที่เราเอามาเลยค่ะ สวยนะคะ เลขไมล์นะคะของ Ford จะอยู่ที่ 72,715 กิโลนะคะ ถือว่า วิ่งน้อยมากเลยทีเดียวนะคะ ก็ ส่วนมากรถร้านเราจะสภาพเกรด A วิ่งน้อยนะคะ ผ่อนสบาย ก็คือปีแรกของเราจะมี โปรโมชั่นนะคะ ปีฟรีดอกเบี้ยปีแรกค่ะ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พวกเรายินดีให้บริการนะคะ บริการถึงหน้าบ้านฟรีค่ะ เรามีบริการ ถึงหน้าบ้านฟรีเหมือนกันนะคะ ก็สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ สอบถามก่อนได้ พูดคุยก่อนได้นะคะ พูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Vigo เหมือนกันนะคะ แคปค่ะ Smart Cab นะคะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานน้อยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ 440,000 บาทค่ะ ปี 2013 นะคะ ผ่อนสบายสบายนะคะ รถมือสองร้านเราสภาพเกรด A ทุกคันค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ Toyota นะคะ Vigo แชมป์4ประตูนะคะ อันนี้จะเป็นฟรีดาวน์หมดนะคะ ร้านเราฟรีดาวน์ได้ค่ะ ปี 2012 นะคะ จะอยู่ประมาณ 480,000 บาทค่ะ 4 ประตูค่ะ ก็หรูหรานะคะ หรูหราหมาเห่าค่ะ สวยทุกคันนะคะ รถร้านเรา ลูกค้าไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะ เรามีบริการถึงหน้าบ้านฟรีนะคะ บริการถึงหน้าบ้านค่ะ take care ลูกค้าอย่างดีนะคะ ลูกค้าสนใจไม่สะดวกมา เราไปหาท่านได้ค่ะ บริการฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ รถร้านเราก็มีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หรือว่าสะดวกมาที่ร้านก็มาดูได้นะคะ รถร้านเรา คันนี้จะเป็น Ford 4 ประตูค่ะ Ford Ranger นะคะ 4 ประตูก็อยู่ประมาณ 550,000นะคะ ก็สวยทุกคันค่ะ สามารถเข้ามาดูได้นะคะ อันนี้อีซูซุค่ะ อีซูซุนะคะ ก็สวยสวยเหมือนกันค่ะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ สีดำสวยๆค่ะ ส่วนมากร้านเราก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ลูกค้าประวัติดี ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ รถร้านเรามี มากกว่า 20 คันนะคะ ถ้าลูกค้าสะดวก อยากมาดูรถที่ร้านก็ได้ค่ะ มาดูหลายๆคันเผื่อชอบนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Vigo 4 ประตู อันนี้จะมีล้อแม็กด้วยนะคะ มีแม็กด้วย คันนี้ก็สวยค่ะ ภายในก็สวยนะคะ เพราะว่าภายในเป็นสีดำ สีดำสวยๆนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 500,000 ค่ะ ปี 2014 นะคะ ก็คือเกียร์ออโต้นะคะ สวยค่ะ ล้อแม็กก็สวย ภายในสีดำ ยิ่งสวยมีเสน่ห์เข้าไปอีกค่ะ เครื่อง 3,000 นะคะ แรงเหมือนกันค่ะ เครื่อง 3,000 นะคะ ถือว่าเครื่องนี่ก็แรงนะคะ ส่วนใครที่ชอบซิ่งนะคะ จัดไปเลยค่ะ มีล้อแม็ก ด้วยนะคะ แล้วก็ร้านเรามีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถเก๋งรถกระบะ แล้วก็ รถตอนเดียวมีคอกใส่ด้วยนะคะ เราสามารถใส่คอกให้ลูกค้าได้นะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ เราจัดให้ได้หมดนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนหรือว่าอยากได้ยังไง เราสามารถทำให้ลูกค้าได้หมดนะคะ ตามใจลูกค้าค่ะ ก็ฝากร้านนะคะ ร้านภูมิเจริญวังสามหมอสาขาวาริชภูมินะคะ ก็ มาพบกับเรา แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ ถ้ามีโปรโมชั่นดีๆ เดี๋ยวเราจะมีมาฝากกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากร้านหจก.ภูมิเจริญวังสามหมอสาขาวาริชภูมินะคะ จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับโรงเรียนปาละวันนะคะ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ รถมือสองภูมิเจริญนะคะวังสามหมอค่ะ ก็ ถ้าลูกค้าสนใจหรือว่ายังไงก็โทรมาสอบถามก่อนนะคะ โทรมาที่เบอร์ 095-485-5466 นะคะ โทรมาปรึกษาก่อนได้ ไม่ชอบไม่เป็นไรค่ะ มาดูรถก่อนได้นะคะ สนใจจองค่ะ เรามี จองรถที่ เริ่มต้นที่ 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ จองไว้ก่อนได้ค่ะ เราสามารถถ้าลูกค้ารับรถแล้วก็อนุมัติรถเรียบร้อยนะคะ เรา เงินมัดจำนะคะ เรา คืนให้ลูกค้าเหมือนเดิมค่ะ ร้านเรา รับรถที่0 บาทไม่ได้เสียตังค์สักกะบาทนะคะ รับรถที่0 บาทเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
There's no reason why, reason why.
놓아줄게 널 이제는 Let me by. But you still in my, my, mind, in my mind.